X-Men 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 กับ 3 กล่องสุดท้ายที่จะจบแล้ว ว้าว มาพบกับ X-Men 3 กล่องสุดท้ายก่อนที่จะมีตัวอื่นมากับ Dazzler Gladiator และ ShatterStar หนึ่งในทีม X-Force กันเลยในช่อง thetonhero ครับผม yeah สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกและแฟนคลับที่อยู่ทั้งในและต่างประเทศนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว thetonhero และครอบครัวคนรักของเล่นทุกๆคนเลยพร้อมกันนะครับผม What's up guys Cool man ขอบคุณนะครับผมสำหรับความรักและก็ความห่วงใยและก็สิ่งดีๆที่มอบให้กับช่อง thetonhero เสมอๆจนถึงตอนนี้จะถึง 100,000 Subscribe แล้วนะครับเหลือประมาณ 1,000 กว่า Subscribe ก็จะได้เข้าสู่กระบวนการการเป็นช่องรีวิวของเล่นที่มียอดรีวิวของ Marvel Legends ที่ 100,000 คนติดตาม เย้ สำหรับคลิปนี้พี่ต้นจะพามาพบกับ 3 ตัวละครนะครับก็คือ Dazzler Gladiator และ ShatterStar นะครับผมเน่3ตัวละครตัวนี้มาจากคอลเลกชันเดียวกันนะครับผมอ๋อโทษทีครับมาจากคนละคอลเลกชัน2กล่องด้านข้างมาจาก BAF ที่มีชื่อว่า Borox นะครับผมที่มาจาก New Mutant นะครับผมและตรงกลางมาจาก BAF ที่ชื่อว่า Apocalypse นะครับผมคราวนี้แต่ละตัวละครประวัติเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจาก Dazzler กันเลย Dazzler เนี่ยโผล่มาใน Marvel Comics นะครับ The Uncanny X-Men เมื่อปี 1980 นะครับเล่มที่ 130 นะครับผมคนที่เขียนเนี่ยคือจอห์นโรเมนตาจูเนียร์นะครับผมคราวนี้เนี่ยเขาเป็น Human Mutants นะครับและที่สำคัญเขาอยู่ทีมเดียวกันกับ 3 ตัวละครนี้เลย พี่เบอุดหูเลยอ่ะ คือเขาอยู่ทีม Gladiator ด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่ทีม Shields นะครับ แล้วก็อยู่ทีม X-Force เดียวกันกับ ShatterStar นะครับผม เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้พี่ต้นแบบเจ๋งมากๆ และที่สำคัญ 3 ตัวละครนี้นะ บอกเลยนะ ตัว Glad ในตัว Dazzler ถือไมค์คือเขาเสียงร้องดีมาก ใครที่ดูโทษทีครับ X-Men นะครับ ในเวอร์ชันของ Dark Beat ท่านจะเห็นตัว Dazzler ร้องเพลงอยู่ใต้ต้นไม้จำได้ไหม คราวนี้เรามาดูตัวที่ 2 ครับผม ตัวที่ 2 มีชื่อว่า Gladiator นะครับ Gladiator เอ้าทำไมกลายเป็นอันนี้ Gladiator เนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า Gladiator เนี่ยประวัติของเขาคืออะไร ประวัติเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีม เขาเรียกว่าทีม Imperial Guard ท่านผู้ชม ที่สำคัญเลยทีมนี้เนี่ยโผล่มาเมื่อปี 1977 ก่อนตัวนี้อีกนะ Dazzler นะเล่มที่ 107 นะครับ เขียนโดยคุณคริสแคลมอนส์นะครับผม คราวนี้ Gladiator เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ไปโผล่ใน Guardian of the Galaxy ไปโผล่ในจักรวาลของ Fantastic Four นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประวัติความสำคัญของเขาเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญคือเขามี ability เรื่องของ reflex นะครับผมเรื่องของagility พลังโซน่าและก็การต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ Shatterstar นะครับ Shatterstar เนี่ยเป็นตัว collection ที่พี่ต้น เป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ต้นชอบ แต่ทำไมใน Deadpool ใครดู Deadpool บ้าง แม่งตาย Deadpool แม่งตาย ตายก่อนเลย Shatterstar นะครับผม Deadpool ภาค 2 ใครได้ดูบ้างป่ะ คราวนี้ Deadpool ภาค 2 เนี่ยตัวนี้มาในภาพยนตร์นะครับ โทษทีครับ มาใน comic เล่มแรก ๆ ที่เขาเจอเลย The First Appearance เนี่ยคือ The New Mutant เขาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในทีม New Mutant เลยนะครับท่านผู้ชม และที่สำคัญโผล่มาตอน 1991 แสดงว่าตัวละครตัวนี้ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ และก็คนเขียนคือฟาเบียนนิซัสซานะครับผม และที่สำคัญคือเขามีพลัง superhuman เกี่ยวกับเรื่องของ Physical Ability ที่เขาสามารถ Healing รักษาตัวเองได้ท่านผู้ชม แต่ทำไมมันตายใน Deadpool 2 แล้วก็มีความสามารถคือเป็นนินจาใช้อาวุธได้ดีมากนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 ตัวละครนี้ถ้าพี่ต้นแกะออกมามันจะสวยขนาดไหน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามในช่องนี้เลย ไป เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันครับ คือพี่ต้นแกะออกมานะ มองผิวเผินนอกกล่องท่านผู้ชม อีตัวเนี้ยตอนแรกเฮ้ยแม่งจ่อยว่ะ ยิ่งอีตัวนี้โคตรจ่อยเลยการว่าเฮ้ยพอแกะออกมามันไม่จ่อยสักตัวเว้ยจริงๆนะผู้ชม คือกลายว่า ไอตัว Shatterstar แม่งสวยมาก คือพอแกะออกมาข้างหลังเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูดิเนี่ย คือพี่ต้นชอบแบบงานแบบนี้มากเนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคือ Shatterstar คือสวยมาก คือแบบคือถึงว่าทำไมราคามันขึ้นบางครั้ง มันมีช่วงหนึ่งที่ Shatterstar ราคาขึ้นตอนหนัง X-Men ไอ้ Deadpool เข้าท่านผู้ชม คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวที่ Shatterstar ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าพี่ต้นรู้สึกว่าแกะมาตัวนี้ชอบสุดจริงๆนะครับ คราวนี้ Shatterstar ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่า เขาเองเนี่ยประวัติของ Shatterstar นะ เป็นเหมือนคนญี่ปุ่นนั่นแหละถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดคนจีนหรือคนญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับที่เราเมื่อกี้นะครับคราวนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในกลุ่ม X-Force ที่เข้าไปสมัครกับทาง Deadpool นี่คือเป็นประวัติทางหนังนะแต่ถ้าเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมคราวนี้เนี่ย Shatterstar หูจุดขยับเนี่ยคือหัวหมุนได้ เวลาระวังต้องระวังจุดนี้เป็นหลักนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะขาดได้ง่ายๆนะครับผมก้มได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เงยได้ประมาณนี้นะครับคราวนี้จุดสำคัญที่พี่ต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็คือนี่ครับแขนข้างนี้ยกขึ้นมาได้นะครับ แขนข้างนี้ยกได้ 180 ทั้งนั้นที่มีตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ติดอยู่ที่เกราะนะครับผม แต่คราวนี้คือตรงนี้รายละเอียดดีมากท่านผู้ชมนี่พี่ต้นซูมให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ข้างในเนี้ยเป็นเหมือนฟองน้ำของตัวเกราะเห็นไหมเป็นขีดขีดขีดคือรายละเอียดโคตรดีแล้วแม่งเป็นทั้งอันเว้ยท่านผู้ชม แม่งเป็นทั้งแผงนะครับ แล้วตัวนี้นะ ถ้าพี่ต้นถอดออกมานะครับ พี่ต้นถอดหัวให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่ท่านผู้ชมแม่งติดกันไงนี่ครับคือดีมากในพี่ต้นชอบตรงนี้มากเนี่ยคือเนี่ยเอาไปเลยดีกว่างาน texture detail คือสวยมากนะครับร้านพี่ไตไหนก็ถอดออกมานะครับเดี๋ยวพี่ต้นรีวิวตรงนี้ต่อเลยนะครับตรงช่วงอกนะครับก้มได้ประมาณนี้เงยได้ประมาณนี้ก็ยังมีตัวรูๆตรงนี้อยู่นะน่าเสียดายมากๆคือมันเป็นเรื่องที่ fail อะถ้าเกิดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแทบจะแทงเข้าไปได้เลยท่านผู้ชมนะครับส่วนต่อมาเอวหมุนได้360องศานะครับขายกขึ้นได้90องศาข้อต่อเป็น double joint จุดขยับตรงนี้หมุนได้โอ้โหแน่นมาก360โคตรถูกใจนะครับอะไรที่มันแน่นๆเนี่ยถูกใจมากนะครับจุดตรงนี้นะครับมีจุดขยับเล็กน้อยนะครับตรงนี้จุดขยับเล็กน้อยนะครับก็เล่นท่าได้ดีนะครับขาตรงนี้หลวมนิดหน่อยนะครับแต่ก็พยายามที่จะจัดให้มันยืนได้ง่ายๆเพื่อไม่ให้มันล้มนะท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาตใส่ตรงนี้กลับไปก่อนนะครับแล้วก็จะสวมในส่วนที่เป็นหัวแล้วก็จะอาวุธลงไปให้น้องๆและท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสวมอาวุธกันเลยนะครับอาวุธนะครับที่เขาให้มามี2แบบ เป็นดาบคู่แยกกันอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกดาบหนึ่งเป็นแบบนี้ตอนแรกพี่ต้นก็งงเว้ยว่ามันดาบเป็นอย่างนี้ป่าวะนี่ไม่ใช่ดาบเป็นอย่างนี้ป่าวะไม่ใช่มันแยกกันจ้าพี่ต้นกันสวมให้ดูเลยนะแต่เสียดายไอ้มือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามมือมันก็ยังเป็นมือยิงปืน ไม่เข้าใจจริงๆพี่ต้นรีวิวมาตั้งหลายกล่องเนี่ยในวีคที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ดาบก็จะเป็นอย่างนี้นี่ เท่มาก Amazing นี่และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือตอนแรกพี่ต้นคิดว่าดาบมันหนานะครับพอใส่แล้วมันจะแบบทำให้มือมันเก้งก้างไม่เลยนะมันพอดีแล้วก็สวยมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เราคือพี่ต้นเองก็เป็นสายที่สะสมเดดพูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่ต้นชอบทีม X-Force มากๆเลยพอออกมาสวยเวอร์สวยจริง เนี่ยคือยอมรับเลยว่าดีใจมากที่ซื้อตัว Shatterstar มานี่สวยเวอร์ คือฟินมากนะครับตัวต่อมาพี่ต้นขออนุญาตรีวิว Dazzler นักร้องเสียงใสนะครับผมนี่แบบนี้เลยคือสวยเหมือนกันแต่คราวนี้มันจะไม่สวยเท่ากับงานวินเทจนะครับมันจะมี2แบบตอนนี้ที่ Dazzler ออกคือ Dazzler Vintage Pack 80 Year นะครับจะเป็นแพ็คคล้ายๆ Grey Beat นะครับผมแล้วก็แพ็คที่2ก็จะเป็นแพ็คที่ออกมาพร้อมกับ Barb Warlock เป็น X-Men Collection ที่2นะครับนะคราวนี้เองเนี่ยพี่ต้นจะขออนุญาตรีวิวให้น้องๆท่านผู้ชมดูว่าตัวนี้มันสวยขนาดไหนเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตดึงไมค์ออกก่อนนะครับหัวเนี่ยหมุนได้360นะครับผมปกติเลยแต่คราวนี้พี่ต้นจะไม่หมุนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะฉีกขาดเอานะครับตรงปกเสื้อนะครับผมแขนยกได้180องศาแบบนี้ตรงท่อนนี้นะครับไม่มีเรื่องของ bicep นะครับผมแขนหมุนได้360ตรงข้อศอกเป็นแบบ single joint นะครับมือขยับขึ้นลงได้ปกติแขนหมุนได้360แบบนี้นะครับผมใช้ได้ตัวนี้เป็น body ผู้หญิงจ๋าจริงๆแต่มีกล้ามอย่างสวยนะครับตรงนี้หมุนได้ไหมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตฝืนนิดนึงหมุนได้360นะครับผมอาจจะมีรอยเกิดขึ้นกับสีขาวเล็กน้อยนะครับเงยได้ประมาณนี้ก้มได้เล็กน้อยนะครับโอเคเลยนี่ก้มอย่างนี้ได้เลยนะครับเอียงได้ด้วยนี่อย่างนี้งอนะครับคราวนี้ขา ขายกได้ดีเลยนะครับก็ยกได้ประมาณ90องศาหมุนได้360ค่อนข้างเหนียวพอสมควรสีเหลืองจะออกเหลืองๆนิดๆเพราะว่าตัวนี้เป็นขาวไข่มุกต้องเวลาตั้งลงแดดต้องระวังนะข้อเข่าเป็น double joint นะครับตรงนี้เป็นลักษณะของโรลเลอร์เบดสวยมากคือไม่แน่ใจนะถ้ามันทำให้หมุนได้นี่คือฟินเลยแต่ตอนนี้มันทำให้หมุนไม่ได้นะครับก็หมุนได้ปกติตรงขานะครับตรงที่เป็นช่วงข้อเขาเรียกว่าตาตุ่มนะหมุนได้ปกติเลยนะครับพอยืนแล้วเนี่ยสวยมากเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่ดูหนัง X-Men นะจะชอบเลยในฉากที่เขาร้องเพลงใต้ต้นไม้แล้วก็ Dark Phoenix ก็คือปล่อยพลังแสงจนต้นไม้ระเบิดหมดนะครับผมคราวนี้ไมค์ที่เขาให้มาเป็นไมค์แบบนี้ไมค์ทองคำนะครับไปออกรายการ Workpoint ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ Workpoint นี่ต้องให้สปอนเซอร์และในโปรโมทให้ด้วยรักเธอรักเธอแต่เธอไม่รักหรอกนี่เป็นไมค์นะครับผมแล้วก็เสียบไว้ตรงนี้ที่มือขวานะครับพอเราเสียบไปเนี่ยมันจะลงล็อกของไมค์มันพอดีแบบนี้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่คราวนี้ตัวนี้นะครับมือเขาให้มาเป็นแบบนี้เป็นมือแบบ powerful อย่างนี้เลยแล้วก็สวมเข้าไปที่แขนแบบนี้รูก็จะมีให้2แบบพี่ต้นมักจะสวมที่รูที่เป็นรูที่เล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่า คือมันอย่างน้อยเนี่ยมันก็ล็อกตรงข้อต่อได้ดีกว่านะครับถ้าเราไปสวมตรงรูใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าข้อต่อมันล็อกลำบากนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ฮึบโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ พี่ต้นชอบเพราะว่าตัวแขนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับที่ส่วนใหญ่พี่ต้นอยากได้พลังวงแหวนนี้เพราะว่าจะเอาไปเล่นกับพวกจีนเกรย์เอาไปเล่นกับพวกคิตตี้ไพนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Dazzler แบบนี้เลยนี่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคลาสสิกนะครับผมไม่ใช่เวอร์ชันวินเทจที่เป็นที่อยู่ในทีมของ X-Men ยุค 80 ในตู้เกมไม่ใช่นะเป็นเวอร์ชันคลาสสิกนะครับสุดท้ายเรามารับชมตัวนี้กันหนึ่งในทีม Imperial Guard นะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในทีมเดียวกับแฟนของชาวเซเวียนะครับก็คือ Gladiator จึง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 เป็นหนังที่ได้รางวัลออสการ์ปี 2001 ทุยไม่ใช่พี่ต้นจะเล่นมุกอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะมุกแบบนี้มันพาแบบทำให้พวกเราเนี่ยงงกันไปหมดเลยเพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องภาพยนตร์นะครับตัว Gladiator ที่ให้มาผ้าคลุมยังรู้สึกว่าพี่ต้นยังไม่ได้ feel มันนะครับพี่ต้นขออนุญาตถอดให้น้องๆท่านผู้ชมดูแล้วกันเดี๋ยวต้นถอดหัวมาก่อน นะครับคือผ้าคลุมมันยังดูดอยๆอยู่นิดๆนะครับแต่พอเราถอดออกมายังดูเด๋อดาเลยนะนี่มีหัวโทโมฮอคด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะครับหัวหมุนได้360องศาจุดขยับนะครับขึ้นลงได้ปกติหัวทำมาถือว่า ใช้ได้ลำบากมากนะเพราะว่าเห็นไหมช่วงคอกับช่วงเบ้ามันห่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะท่านผู้ชมนี่เป็นตำหนิเลยนะต่อมาแขนยกได้180องศาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้มีจุดขยับแบบ bicep ชัดเจนนะครับเป็นข้อต่อแบบ double joint นะครับมือหมุนได้360ขยับขึ้นลงได้นะครับหัวไหล่หมุนได้360นะครับผมตรงนี้นะครับจุดขยับตรงข้อต่อตรง body ใต้ราวนมเราเรียกว่า chest นะครับก้มได้ประมาณนี้นะครับเงยได้จะมีรูไหมเรามาลุ้นกันไม่มีรูเนี่ยคือบางตัวของ Marvel Legends Hasbro มันก็แปลกเนอะบางตัวรูแม่งอย่างกว้าง บางตัวรูแทบจะไม่มีนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูช่วงเอวเอวหมุนได้ 360 องศา ค่อนข้างจะมี gap tolerance นะครับ gap tolerance คือแบบนี้ ถ้าเรามองลอดช่องไป เราเห็นแสงฝั่งตรงข้าม นี่คือ gap tolerance นะครับ ตัวนี้ gap ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ มันเลยทำให้จุดขยับดูเงยเงยงังๆหน่อย ตรงนี้จะมีรูสำหรับไว้ใส่ตัวผ้าคลุมตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นเดือยของมันนะครับ คราวนี้ตัวขานะครับยกได้นะครับ 90 องศา หมุนได้ 360 องศานะครับผมแน่นพอสมควรต้องเรียกว่าแน่นพอตัวเลยแหละนะครับ ข้อเข่าเป็น double joint ชอบมากๆอะไรก็ตามที่ figure ให้แบบนี้มันกลบทุกข้อตำหนิได้หมดคือจุดขยับหน้าแข้งครับท่านผู้ชมแน่ คือฟินมากๆเลยนะครับ ได้จุดขยับหน้าแข้งมานี่พี่ต้นหลงรักมากๆเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ไม่แถมอะไรให้เลย แม้กระทั่งอาวุธสักชิ้นหนึ่งโกรธ ล้อเล่นนะไม่โกรธหรอกนี่ แล้วก็คราวนี้เราก็สวมตรงนี้เลยนี่นะครับเขาก็พี่ต้นก็จะกดลงมาให้อยู่ในรูนะครับนี่อย่างนี้มันก็จะเป็นผ้าคลุมคล้ายๆผ้าคลุมแบบเขาเรียกผ้าคลุมแดคคูล่าหน่อยนิดๆนะครับแดคคูล่านี่ท่านเขาแดคคูล่านะครับผมนะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่คือ Gladiator นี่นะครับนำแสดงโดยรัสเซลโคทุยไม่ใช่พี่ต้นเล่นมุกแบบนี้อีกแล้วนะครับเป็น X-Men นะครับเป็น Imperial Guard นะครับนี่ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้น 3 ตัวที่เรามีวันนี้ได้แก่ Shatterstar นี่ตัวกลางเลยนะครับ นี่ Gladiator และ Dazzler คราวนี้เดี๋ยวเรามาถึงกระบวนการการ ramp up ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนิดนึงว่าความคุ้มค่ามันเป็นเช่นไรนะครับผมมาเริ่ม ramp up กันเลยดีไหมท่านผู้ชมครับ มาฟังมาพร้อมกันเลยกับการ ramp up 4 category จาก thetonhero ได้แก่ Texture Detail Ergonomic Engineering นะครับ Articulation นะครับและสุดท้ายคือ Appearance และ Function จบด้วยภาพรวมคือเรื่องของการบอกว่าข้อดีและก็สิ่งที่เราควรตามหาแน่ คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ texture detail กันเลยครับ ถามว่า texture detail ของ 3 ตัวนี้ใครดีที่สุด Shatterstar นะครับรองลงมาเป็น Dazzler แล้วก็ Gladiator คือ Gladiator พอเราถอดผ้าคลุมอ่ะเราเลยเห็นภาพชัดเจนว่ามันยังไม่ได้มีเรื่องของtexture ที่ดีมากนัก พี่ต้นคิดว่า Shatterstar น่าจะใช้body เดียวกันกับตัวควายทองอ่ะ ควายทองที่อยู่ในคอลเลกชันของ Guardian of the Galaxy อ่ะถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดชื่อมันเรียกยากเหมือนกันเนาะใครจำตัวควายทองนั้นได้มั่งลองคอมเมนต์บอกชื่อพี่ต้นหน่อยนะ คราวนี้ texture detail ที่พี่ต้นชอบเลยคือตัวผม ตัวผ้าคลุมและที่ชอบที่สุดของ Shatterstar ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปคือตัวใต้ตรงนี้ใต้ตรงกระบอกผ้าเนี้ยมันสามารถที่จะ มันเหมือนเป็นลาย texture สวยๆเลยแล้วเป็นเหมือนฟองน้ำนิ่มๆ คือเจ๋งมากนะครับผม ส่วนต่อมาในเรื่องของ Air Articulation จุดขยับ by Ergonomic Engineering ก็คือการเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์ 180 องศาในส่วนของ Strike Zone ถือว่าดีนะครับ ถามว่าดีมีตัวไหนบ้าง คือพี่ต้นก็ยังยกย่องให้ Shatterstar แต่รองลงมาเป็น Gladiator นะครับคำว่า Ergonomic คือการเคลื่อนไหวที่เราสามารถขยับได้ทุกจุดนะครับ โดยส่วนใหญ่ Marvel Legends จะมีจุดขยับมากสุดคือประมาณ 32 จอย น้อยสุดก็ประมาณ 15 จอยนะครับก็คือพวกตัว body ผู้หญิงนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม คราวนี้เองเนี่ยพี่ต้นคิดว่าใครที่กำลังตามหามาเข้าทีม Deadpool นะ Shatterstar ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับทีมนี้คือทีมเดียวกันนะ Dazzler นะครับผมคือทีมเดียวกันเลยคือทีม X-Force เหมือนกัน แล้วก็อยู่ในแก๊ง New Mutant ด้วยนะครับ สุดท้ายเลยคือ Appearance ลงสี 3 ตัวพี่ต้นขอตำหนิตัว Gladiator ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ใครที่ชอบ Gladiator สองตัวนี้สวยนะ โดยเฉพาะตัวพลังเวทตัวนี้สวยมาก อ๋อลืมบอกเลยการฉีดเรซินแบบนี้คือฉีดไม่ยากนะ ง่ายๆเลยคือตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นฉีด 3 สีใช่ไหมไม่ใช่นะ ฉีด 3 สีจะมีมูลค่าการฉีดแพงกว่า โดยเฉพาะรถยนต์ใครเคยเห็นไฟท้ายมั่งไฟท้ายเขาจะฉีด 3 สีเขาจะฉีดสีแรกหมุนโมน ฉีดที่ 2 หมุนโมนนะครับผม แต่นี้คือฉีดสีเหลืองมาสีเดียว และไปพ่นสี EDP Paint ด้วยสีแดงและสีเขียว ถ้าเรามองดีๆจะมีสีซ้อนกัน 3 อันนะครับ ไม่ใช่เป็นการฉีดนะ พี่ต้นลองสังเกตดูแล้วนะครับ คราวนี้สุดท้ายเลยนะครับ การลงสี 2 ตัวที่ดีคือ Dazzler กับตัว Shatterstar ตัวตำหนิที่พี่ต้นอยากตำหนิเลยคือตัว Gladiator พอเราถอดผ้าคลุมมาเราเห็นทุกอย่างว่า Gladiator ด้านหลังคือเป็นรอยถลอกสีไม่เต็มสีไม่สวยนะครับ คือเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะผู้ชม แต่ถ้าถามว่าโดยภาพรวมใน category สุดท้ายคุ้มค่าไหม พี่ต้นยังเรียนคำเดียวเสมอว่าพี่ต้นซื้อสินค้าอะไรก็ตามนะครับผมมาจากร้านค้าพี่ต้นจะนึกถึงความคุ้มค่าในการที่เราเสียมูลค่าของเงินไปนะครับผมตรงนี้พี่ต้นสะสมด้วยใจที่พี่ต้นรักเพราะฉะนั้นเองพี่ต้นจะชอบทุกตัวนะครับคราวนี้ถ้าให้คะแนนนะพี่ต้นบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ 8 คะแนนครับท่านผู้ชม 8 คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของ character ของตัวละคร เรื่องของจุดขยับเรื่องของ detail ต่างๆ ที่มันยังด้อยอยู่นิดๆนะครับแต่ถามว่าเราจะหาสินค้าดีๆ แบบนี้ได้ที่ไหน ใครอยากลองหาสินค้าดีๆ มีทางเรื่องหนึ่งคือ cap screen หน้าจอพี่ต้น ลองตั้งกระทู้ถามเลยนะครับในโพสต์มีคนเสนอแน่นอน หรือที่ 2 เลยคือลองตามหาได้ที่ร้านพี่เดชนะครับ Hobby Game by ณเดชคืออันนี้เลยแบบนี้นะครับและสุดท้ายเลยนะครับผมใครที่รักช่อง thetonhero นะครับผมอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับผ่านไปผ่านมาชมกันบ่อยๆอย่าลืมกด Subscribe นะเผื่อคุณจะเป็นผู้โชคดีตอน 100,000 Subscribe ที่พี่ต้นจะมีการแจกเสื้อนะครับแล้วก็แจกในส่วนของรางวัลประมาณ 10 รางวัลให้ร่วมกิจกรรมแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้ thetonhero น้ำลายเหนียวแล้วเหนื่อยมากเลยทำคลิปเพื่อความสนุกให้ทุกคนมีความสุข แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีการพักผ่อนด้วย หลังจากนี้พี่ต้นจะขออนุญาตร่ำลากันไปพักผ่อนนิดนึงไปทำงานบ้านก่อนละกัน เพราะว่าพี่เบ๋ใช้พี่ต้นน้องๆใช้พี่ต้นทำงานบ้านอย่าลืมนะคอมเมนต์บอกพี่เบ๋ต้องทำบ้างนะครับพี่เบ๋ต้องทำบ้างนะครับแน่ใครกำลังบอกให้พี่เบ๋อยากให้พี่ต้นใช้ ให้พี่ต้นใช้พี่เบ๋บ้างบวกหนึ่งดินี่แต่ถ้าเกิดใครอยากให้พี่เบ๋ใช้พี่ต้นบวกหนึ่งอีกทีสิไม่ใช่นะบวก2นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายรักทุกคนเสมอ I love you สวัสดีครับ